สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
ร้านนางฟ้าออนไลน์ตอนที่ สี่สิบเอ็ด ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ส่วนใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ สามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลเลยนะครับกับเพจอ่านไปไปไปลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย เอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย let's go เธอเป็นยังไงบ้างไม่บาดเจ็บมากใช่ไหม ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ เธอมาจากตระกูลโจ แน่นอนว่ามันมีประโยชน์สำหรับพวกเรา นายมาแล้วเหรอ เมื่อคืนเล่นซะหมดแรงเลยนะ เฮ้เล่นอะไรนะ นี่นายทำอะไรลงไปกันแน่ ฉันแค่ใช้พลังของเธอช่วยในการรักษาเท่านั้นนะ ฮึไม่สนแล้ว นายจะฆ่าฉันจริงๆงั้นเหรอ ถ้าฉันคิดจะฆ่าเธอ ฉันคงทำไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว งั้นฉันควรที่จะขอบคุณนายสินะ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่รู้สึกขอบคุณนะ ดูเหมือนว่าเพื่อนของนายจะไม่ฟื้นตัวดีเลยนะ ดูสภาพของเธอสิ ไม่ต้องกังวล ตอนนี้ฉันไม่สนใจแม่สาวตระกูลหวางของนายหรอกนะ เธอบังคับให้ตระกูลเจ้าและเสินส่งมอบหยกนางฟ้าให้และไปสานสัมพันธ์กับตระกูลหวาง เธอคิดจะใช้ประโยชน์จากงานชุมนุมเทพเจ้างั้นเหรอ นายพูดถูกแล้วละ ตระกูลเจ้ากับตระกูลเสินไม่มีวันจะทะเลาะกันอีก นายเป็นคนของตระกูลเจ้านี่เอง ฉันเพิ่งจะได้รับรายงานข่าวใหญ่มาเมื่อสักพักหยกนางฟ้าขนาดใหญ่กว่าสองเมตร มันคงเป็นฝีมือของนายใช่ไหม เธอรู้ได้ยังไง ตระกูลเสินคงจะไม่พูดเรื่องน่าอายแบบนี้แน่ และนอกจากนั้นก็มีแค่ฉันกับคุณเจ้าที่รู้เรื่องนี้ คุณเจ้าโทรไปที่บริษัทเพื่อเรียกเฮลิคอปเตอร์ ส่งเฮลิคอปเตอร์มาที่ที่ฉันอยู่เพื่อขนหยกชิ้นใหญ่ที คุณโจนี่มีข่าวสารทันควันจริงๆ แน่นอนอยู่แล้ว ฉันส่งสายลับเข้าไปทุกตระกูลเพื่อตรวจสอบข้อมูลต่างๆอยู่ตลอดอยู่แล้ว แม้ว่าเธอจะไม่บอกฉัน ฉันก็จะบังคับให้เธอพูดอยู่แล้ว ฉันมีเงื่อนไขอย่างหนึ่ง เอาสิตราบใดที่ไม่มากเกินไป ฉันจะทำให้เอง ฮึ ประมาทแล้ว นะนี่ ฉันดูดีกว่าเจ้าปิงซี่ไหม ฉันไม่เคยเจอคนที่น่าสนใจแบบนายมาก่อนเลย เอาละ เอาไว้พบกันใหม่เร็วๆนี้นะ มะ มองอะไรของแกฟะ โอ้ เกือบลืมไปเลย ฉันต้องพาเธอกลับบ้านและรักษา แล้วภาพก็ได้ถูกตัด ฉันตัดสินใจว่าจะให้เขาเป็นผู้บริหารและเข้าร่วมกับกลุ่มตระกูลเจ้า ใช่แล้ว สหายวังเจียนอายุน้อยและมีแนวโน้มที่ดี แถมเขายังเป็นผู้ที่มีพลังซี่ที่แท้จริงอีก เป็นคนที่ไม่ได้หาพบง่ายๆเลย ถูกต้องแล้ว เขาทำได้ดีมากในงานชุมนุมเทพเจ้า คุณจางอย่าเข้าใจผิดทุกคนมีส่วนร่วมในงานชุมนุมเทพเจ้าไม่ต่างกัน โอ้โอ้ขอโทษทีนะฉันดื่มไวน์ฉันจึงพูดอะไรไม่รู้เรื่องนะ คุณเจ้าตอนนี้ประธานยังไม่ได้ออกมาจากการฝึกทุกการตัดสินใจจะต้องได้รับการโหวตจากที่ประชุมถึงจะเป็นลูกสาวของท่านประธานก็ไม่ใช่ว่าจะตัดสินใจทำอะไรก็ได้นะ
คุณกำลังจะบอกว่าสันที่เป็นประธานชั่วคราวไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้งั้นเหรอ
ฉันไม่รู้หรอกนะแต่ฉันแค่รู้สึกว่าประธานชั่วคราวไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่นะ
ใครอยากให้หวังเจียนเข้ามาเป็นหนึ่งในตระกูลเจ้ายกมือ
<laughs> คุณเจ้าต้องเคารพความคิดเห็นของทุกคนนะ <laughs> สองคนนี้น่าจะเป็นพันธมิตรกับตระกูลโจงั้นสินะ ใช่แล้วคุณเจ้าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพวกเราไม่ว่าจะเป็นใครก็ต้องปฏิบัติตามคำตัดสินของทุกคน แล้วสันล่ะทะท่านประธาน
ตอนที่สี่สิบสอง
เออสวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีครับท่านประธาน
ฉันออกจากการฝึกก่อนเวลาและอยากจะมาหาทุกคนนะ
เขาคือผู้นำของตระกูลเจ้าพ่อของปิงซี่ แน่นอนว่าพลังซี่ที่แท้จริงของเขาต้องสูงมากแน่ พลังซี่ที่แท้จริงหนึ่งร้อยหกสิบหกใช่ไหมวะ
เถอะทำไมผู้อาวุโสถึงได้ออกมาก่อนเวลาล่ะแต่เราต้องเปลี่ยนแผนแล้ว
เชิญค่ะ
แม้ว่าสหายเซียวเจี้ยนจะเพิ่งเข้ามาในบริษัทของเราเมื่อไม่นานมานี้แต่ทุกสิ่งที่เขาทำเพื่อบริษัทก็ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้ว แม้ว่าช่วงนี้ฉันจะปล่อยผ่านมาโดยตลอด แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย เออ อย่ายินดีกับหวังเจียนด้วยที่ได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าแผนกใช่แล้วใช่แล้วยินดีด้วยนะ
ไอ้กิ้งก่าเปลี่ยนสีเอ้ยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังตีนไวเซียวนะ
พ่อโชคดีมากที่พ่อมาทันไม่งั้นฉันคงต้องเสียอำนาจไปให้พวกมันแน่ๆลูกก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าพวกมันจะเล่นไม้ไหนทำไมถึงไม่เล่นงานพวกมันกลับล่ะ
ก็หนูรู้อยู่แล้วว่าพ่อจะต้องมาช่วยแน่ๆไงล่ะ
ลูกคนนี้เฮ้อ พ่อมีเวลาไม่นานหรอกนะ
พ่อหมายความว่ายังไง
พ่อออกจากการฝึกมาก่อนกำหนดเวลา พ่อรู้สึกว่ามังกรอสูล่าเริ่มมีบทบาทน้อยลงแล้วร่างกายของพ่อไม่มีคุณสมบัติที่จะแบกรับมันไว้ได้อีกต่อไปแล้ว
พ่อตั้งใจจะส่งต่อมันให้กับหนูอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
แต่พ่อยังไม่ได้เตรียมตัวเลยนะ
พ่อเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ตัดสินใจไปแล้วไม่ได้ในตอนนี้ให้ผู้จัดการคนใหม่ที่ลูกแต่งตั้งมารับผิดชอบการรักษาความปลอดภัยซะ
ตกลง แล้วภาพก็ได้ถูกตัด พูดจริงเหรอ ใช่แล้วฉันได้ยินมาอย่างชัดเจนเลยละ ฮ่าฮ่าฮ่าแต่แกนั่นดูเหมือนจะแย่จริงๆแล้วละ นี่เป็นโอกาสที่ดีของพวกเราแล้ว เหล่าสิน แกบอกว่าถ้าเราช่วยตระกูลโจจัดการพวกผู้อาวุโสตระกูลเจ้า เราจะได้เงินเท่าไหร่นะ เจ้าโง่ สิ่งที่เราได้นะ มันประเมินค่าไม่ได้เลยเสียวละ ฮ่าฮ่าฮ่า งั้นฉันจะติดต่อไปหาคุณโจเดี๋ยวนี้ รอก่อน เธออาจจะเอาความดีความชอบเข้าตัวเองก็ได้ ถ้าเราบอกไป คิดให้ดีก่อนดีกว่า
แล้วภาพก็ได้ถูกตัดกลับมาอีกครั้ง คนที่เคยสามารถรวมทั้งสี่ตระกูลเข้าด้วยกันได้งั้นเหรอ ใช่แล้ว
เขาเป็นใครกัน สุดยอดมากเลยนะ
พ่อบอกว่าเขาเป็นคนมาจากอีกโลกหนึ่งที่มีพลังที่ไม่อาจอย่างถึงได้นะฉันก็ฟังมาแบบนั้น เราไม่สามารถสัมผัสโลกใบนั้นได้ แต่ว่าตราบใดที่ผู้นับถือส่งพลังเพียงเล็กน้อยให้กับคนที่มีสายเลือด ก็จะสามารถเพิ่มพลังให้กับเราได้อย่างมาก พรุ่งนี้ขอฝากด้วยนะเสี่ยวเจี้ยน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับพิธีในครั้งนี้
ไม่ต้องกังวล ปล่อยให้ผมจัดการเองเถอะ
ไม่ได้เจอกันตั้งหลายวัน คิดถึงฉันบ้างไหม
เธอเป็นใคร
ลืมฉันไปแล้วงั้นเหรอเนี่ย สมกับเป็นนายจริงๆเลยนะ
เธอรู้เบอร์ฉันได้ยังไง แล้วโทรมามีเรื่องอะไร
เรื่องที่ฉันต้องการรู้ ฉันก็จะได้รู้ยังไงล่ะ อ๋อ แล้วก็ฉันรู้ถึงอายุของนายด้วยนะ
พอแล้วพอแล้ว เข้าประเด็นเลย โทรมาหาฉันทำไมกัน
ฉันแค่อยากจะคุยกับนายนะ แล้วก็ตระกูลโจของเราจะส่งผู้อาวุโสสองคนไปจัดการกับตระกูลเจ้าในวันพรุ่งนี้ด้วยล่ะนะ
อะไรนะ แล้วทำไมเธอถึงโทรมาหาฉันกันล่ะ หรือว่าเธอจะชอบฉันเหรอ
ที่จริงฉันก็อยากจะส่งจดหมายไปอยู่หรอก แต่มันไม่มีเวลาขนาดนั้นนี่นา ฉันจะส่งข้อมูลของผู้เฒ่าทั้งสองคนไปให้กับนายก็แล้วกัน
ฮะ ขอโทษนะที่ฉันเข้าใจเธอผิด
ฮ่าฮ่าฮ่าขอโทษเร็วจังนะ แสดงว่านายก็ยังเป็นห่วงความรู้สึกของฉันอยู่นี่นา ฮึฮึฮึฉันจะส่งข้อมูลให้เดี๋ยวนี้แหละ
ปิงซี่ พรุ่งนี้
เสี่ยวเจี้ยน พรุ่งนี้มีอะไรงั้นเหรอ
ถ้าบอกไปจะทำให้เธอกลัว แบบนั้นคงจะไม่ใช่เรื่องดีแน่ พรุ่งนี้ไม่ต้องห่วง ปล่อยให้ฉันเป็นคนจัดการเองเถอะ
ฉันเชื่อใจนาย พรุ่งนี้เจอกันนะ หลับฝันดีล่ะ
เฮ้อ มีแต่ปัญหาใหม่เข้ามาไม่หยุดเลย เหนื่อยจริงๆ
ตอนที่ สี่สิบสาม พรุ่งนี้จะมีการต่อสู้ดุเดือดที่เกิดขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ ต้องตรวจสอบข้อมูลของทั้งสองผู้อาวุโสนี่ให้ดี ตอนนี้ผลไม้ที่ดีที่สุดของคุณถูกจองมากกว่า ห้าหมื่น ครั้ง แล้วคุณมีสินค้ามากมายพอที่จะขายหรือไม่ นานี้มากกว่า ห้าหมื่น ครั้ง ฉันลืมใส่จำนวนจำกัดในการ pre-order ฉันต้องรีบปิดการ pre-order แล้ว วันละ สามสิบ ลูก ทั้งหมด ห้าหมื่น ลูก ต้องใช้เวลาทั้งหมดกี่วัน ดะ เดี๋ยวก่อนนะ จบแล้ว ตอนนี้ฉันไม่มีผลไม้ที่ดีที่สุดเลยสักชิ้น <laughs> ฉันจะไปหาตั้งห้าหมื่นลูกมาจากที่ไหนกันล่ะเนี่ย เหรียญนางฟ้า สองแสนสี่หมื่นห้าร้อยหกสิบเก้าจุดแปด นะ นี่มัน ฉันรวยแล้ว รวยแล้ว ว้าว ฉันต้องซื้อของเพื่อเพิ่มพลังซี่ที่แท้จริง ยี่จินจริง เลเวลสอง แนะนำผลิตภัณฑ์ หลังจากเรียนรู้พลังนี้ คุณสามารถควบคุมซี่ที่แท้จริง เพื่อเข้าและออกจากจุดฝังเข็มได้อย่างอิสระ ราคา หนึ่งหมื่น เหรียญนางฟ้า นี่มันสุดยอดไปเลย หนึ่งหมื่น แค่นี้เล็กน้อย หลังจากที่ฉันเรียนรู้หนังสือเล่มนี้ ฉันจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นได้ ซื้อ ขออภัย ระดับของคุณต่ำเกินไป ที่จะซื้อผลิตภัณฑ์พิเศษนี้ คุณสามารถอัปเกรดเป็นดาวบอลสามดวงได้ โดยการซื้อผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกหนึ่งชิ้น ก็แค่ซื้ออย่างอื่นก็พอสินะ เม็ดยาเพิ่มพลังสิบเม็ด ยันสามแผ่น ถุงน่องผ้าไหมสองคู่ กับโสมหนึ่งชิ้น ตัวอันเซินร่างโคลนพระเจ้าเอ้อหลาง เวลาดำรงอยู่ของร่างโคลนคือห้านาที และสามารถใช้พลังของพระเจ้าเอ้อหลางได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคา สองหมื่น เหรียญนางฟ้า สามารถแปลงเป็นเทพได้ด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย ฉันจะซื้อมัน เฮ้อ ซื้อของเยอะจนเมื่อยนิ้วไปหมดเลย นี่สินะ คนรวย <laughs> นอนพักดีกว่า พรุ่งนี้ยังมีเรื่องให้ทำอีกเยอะเลย เออ ทำไมเข้ามาโดยไม่เคาะประตูก่อน หยาบคายซะจริงๆ ออกไปเลยไป ทำไมฉันต้องเคาะประตูบ้านตัวเองด้วยล่ะ เฮ้อ วันต่อมา
พูดตามตรง นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นหยกนางฟ้าที่ชิ้นใหญ่มากขนาดนี้ แถมพลังงานในหยกนี่ยังบริสุทธิ์มาก มันทำให้เลือดมังกรอาซูล่าในตัวฉันตื่นขึ้นเล็กน้อยเลยละ หยกนางฟ้าชิ้นนี้ไม่มีประโยชน์ในการผ่าชีพจร มันช่วยเพิ่มอัตราความสำเร็จของการส่งพลัง แต่ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด
สิ่งที่สำคัญที่สุดงั้นเหรอ
เฮ้อ เสี่ยวเจี้ยน นายชอบปิงซี่ลูกสาวของฉันหรือไม่
เออ คือว่า เอ๊ะพระพ่อทำไมถึงถามเรื่องนี้ล่ะคะ
มีขั้นตอนทั้งสามขั้นตอนในการส่งผ่านชีพจรคือการดูชีพจรนำเสนอชีพจรและสร้างชีพจร ขบวนการทั้งสามนั้นใช้เวลาและพลังเยอะมาก ที่สำคัญที่สุดคือการตามเส้นเลือดต้องใช้เวลาอย่างน้อยสี่ชั่วโมง และขบวนการนี้ต้องห้ามถูกแทรกแซงเด็ดขาดไม่งั้นเส้นลมปราณของปิงซี่จะระเบิดและเธอก็จะตาย
อะไรนะ ตอนที่สี่สิบสี่
เพราะงั้นฉันถึงได้ถามเธอถ้าหากเธอเป็นแค่ผู้จัดการทั่วไปของตระกูลเจ้าฉันไม่ไว้ใจให้คุณทำงานคุ้มครองนี้
พ่อของปิงซี่ดูเหมือนว่าเขาต้องการให้ฉันแสดงความภักดีสินะ ท่านประธานไม่ต้องกังวลผมจะไม่ปล่อยให้ใครมารบกวนพวกคุณอย่างเด็ดขาด เสี่ยวเจี้ยน
ตอนนี้ฉันรู้คำตอบของนายแล้ว ห้องนี้สร้างขึ้นมาจากหินอุกกาบาตที่หายากที่สุดและมีเพียงผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะสามารถทำลายมันได้ตราบใดที่นายรักษาประตูนี้เอาไว้ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วละ
เข้าใจแล้วผมจะรักษาประตูนี้ด้วยชีวิต
เอาละฉันจะเริ่มเตรียมการส่งต่อชีพจรในทันที
ปิงซี่ไม่ต้องห่วงเชื่อใจฉันได้เลย ขอบคุณนะเสี่ยวเจี้ยน ฉันรู้สึกว่าพ่อของปิงซี่คงจะรู้สินะว่าจะมีคนมาโจมตีเอาละฉันเองก็ต้องเตรียมตัวต่อสู้แล้ว ยังไงก็ช่างเถอะต้องไปเตรียมตัวต่อสู้แล้ว
สวัสดีครับผู้จัดการอาจารย์
สวัสดีครับผู้จัดการ เอ่อทุกคนขอให้ทำงานให้ดีและรีบรายงานให้ฉันทราบในทันทีถ้ามีปัญหาอะไรครับ
ครับ
ดูเหมือนว่าการเป็นผู้จัดการนี่มันจะเท่สุดๆไปเลยนะเนี่ย
ฮึฮึฮึดูเหมือนว่าพวกมันจะเริ่มส่งต่อชีพจรแล้วสินะ การแสดงที่เรากำลังรอคอยกำลังจะมาถึงแล้วสองผู้อาวุโสจากตระกูลโจ
แล้วภาพก็ถูกตัดกลับมาหาพระเอก ฮะฮะอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น หวังเจียนทำไมถึงไม่รับโทรศัพท์รู้ไหมว่าฉันเป็นห่วงมากแค่ไหนนายทำให้ฉันต้องกังวลนายนี่มันแย่จริงๆ หือ มีอะไรรีบๆพูดฉันกำลังยุ่งอยู่มองออกไปที่หน้าต่างของบ้านตระกูลเจ้าดูสิตอนนี้เลย อย่าบอกนะว่าสองผู้อาวุโสมาแล้วงั้นเหรอ นะนั่นมันอะไรกันฟ้า เห็นแล้วใช่ไหม นั่นแหละคือความรักของสันละ
เฮ้ยรีบจัดการบอลลูนนั่นเร็วๆเลยครับผู้จัดการ ไปเร็วไปเร็วต้องรีบจัดการแล้ว เออโอ้โห
อะไรกัน ผู้อาวุโสของตระกูลโจมีความสามารถในการสะบั้นเข็มซี่เพื่อควบแน่นพลังงานซี่ที่แท้จริงบนนิ้ว จากนั้นตวัดนิ้วอย่างรวดเร็วเพื่อบีบอัดอากาศเพื่อสร้างเข็มซี่ใช้โจมตีศัตรู เข็ม พลังซี่งั้นเหรอ
มิงซวน เปิดตัวแทนแทนแทนทุย ตอนที่สี่สิบห้าฉันมาถึงแล้วไม่เห็นจะมีเสียงปรบมือเลยน่าเบื่อจริงๆ
พลังงานซี่ที่แท้จริงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดพลังงานซี่ที่แท้จริงหนึ่งร้อยหกสิบห้า ดูเหมือนว่าสองคนนี้จะรับมือได้ยากมากๆพลังงานของพวกเขาแข็งแกร่งพอๆกับตระกูลหวางเลย
โดนแค่นี้ก็ตายกันหมดแล้วเหรอเนี่ยฮู้อ่อนแอกันจริงๆ แกเองก็เป็นผู้คุ้มกันของตระกูลเจ้าด้วยเหรอทำไมถึงไม่ใส่เครื่องแบบล่ะ
ฉันใส่อะไรก็เอาชนะพวกคุณได้อยู่แล้ว
ฮะนี่เป็นครั้งแรกที่มีคนกล้าพูดแบบนี้กับฉันแกไม่กลัวฉันงั้นเหรอ
พูดบ้าอะไรทำไมฉันต้องกลัวเจ้าหมูตอนแบบแกด้วยล่ะ
หมูตอนแกกล้าพูดแบบนั้นกับฉันงั้นเหรอแกทำให้ฉันโมโห แกต้องตายที่กล้าพูดแบบนี้กับฉัน
การโจมตีของเขารวดเร็วรุนแรงและอันตรายมากถ้าโดนเข้าไปละก็แย่แน่ๆพลังแข็งแกร่งมาก หือหายไปไหนแล้ว
ว้าวคฤหาสน์ของตระกูลเจ้านี่ก็ไม่เลวเลยนะหลังจากที่ได้เลือดมังกรฟ้าแล้วฉันจะพักที่นี่สักคืนหนึ่ง <laughs> ฮ่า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 
การสู้กับพวกเขาทั้งสองคนตรงๆมันบ้าเกินไป ฉันต้องคิดหาทาง
ฮะยังไม่ตายอีกงั้นเหรอ
แม้ว่าคุณจะตีผมจนตายก็เซินเลย
ตระกูลเจ้ามีอะไรดีที่ทำให้นายยอมสละชีวิตได้กัน
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลเจ้าหรอกผมทำเพื่อลุงของผม
ลุงของผมต้องทนทุกข์ทรมาน และผมต้องออกมาทำงานหาเงิน หลังจากที่ผมกลับไป ลุงก็ตายแล้ว พูดแล้วมันเศร้า ผมกำลังตามหาเบาะแสว่าใครเป็นคนฆ่าลุง และจะแก้แค้นให้กับเขา ลุงของนาย เขาต้องคิดถึงนายมากแน่ๆเลย หยุดพูด ผมไม่อยากจะพูดแบบนี้หรอกนะ แต่แกอ้วนคนนี้นั่งบนไหล่ของคุณมานานแค่ไหน แค่มองผมก็รู้แล้วว่าคุณเหนื่อย รู้ไหมว่าการปวดไหล่นะมันเจ็บปวดมากแค่ไหน ลุงของผมเขาก็ตายเพราะการปวดไหล่ ผมเห็นแบบนี้แล้วคิดถึงลุงเลย แม้ว่าผมจะตาย ผมก็จะช่วยคุณ นี่แกบ้าแล้วหรือเปล่าวะ อะฮือซึ้งใจ โอ้โห มันเป็นคำที่ซึ้ง หลานชาย คุณลุง ฉันเจ็บปวดมาก หลายปีแล้วที่ไม่มีคนเป็นห่วงไหล่ของฉันเลย <laughs> ผมสงสารคุณจริงๆ <laughs> ถึงเราจะไม่ใช่ลุงหลานกันจริงๆ แต่ฉันจะปกป้องความมุ่งมั่นของนายเอง คุณลุง ฉันจะขอสู้เพื่อเอาหัวไหล่ของฉันกลับคืนมา สุดยอดเลยฮะลุง ฮะ นี่แกบ้าไปแล้วหรือยังไง จบตอนโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ